จบลงไปแล้วสำหรับการประกวด THAI SUPERMODEL 2024 หนุ่มสาวรุ่นใหม่พร้อมประดับวงการแฟชั่นและวงการบันเทิงแล้วค่ะ วันนี้เส้นทางบันเทิงขอพามาดูสีสันความสนุกและความยิ่งใหญ่ของการ comeback เวที THAI SUPERMODEL ในรอบ 4 ปี บอกเลยว่าจัดใหญ่อลังการ เริ่มความคึกคักด้วย Black Carpet ที่ชวนเหล่าคนบันเทิงและคนในแวดวงแฟชั่นมาร่วมเดินพรมดำ งานนี้ทีมนักแสดงช่อง 7 HD ของเราก็พร้อมใจกันมาร่วมงานหลายคน อาทิโอชาคริส แอนนากลึกซ์ภูมิเกียรติภูมิ ชิงชิงคริษฐาและอีกมากมาย มาดูกันหน่อยนะคะ แต่ละคนเปลี่ยนลุคจัดเต็มมาในคอนเซปต์อะไรกันบ้าง
น้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเขาทั้งหล่อทั้งสวย เราจะยอมได้ไง แต่วันนี้แก้มสวยพิเศษ
อุ๊ย คืออะไรวะเนี่ย ของแก้มคือเหมือนแบบ feel ติด glam แต่ว่าขึ้นมาจากน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความ wet look นิดนึงแล้วก็แบบว่ากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยที่เลือกก็เป็น feel เหมือนแบบว่าสบายๆเหมือนแบบมานั่งดูโชว์ enjoy อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสบายๆแล้วนะ ไม่ได้เต็มขนาดนั้น เพราะว่าน้อยชิ้นมาก ข้างในไม่มีอะไรเลยใช่ครับ กลัวว่าถ้าแก้มหนาวเนี่ยเราต้องถอดสูทให้เนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวแก้มหนาวเลย ตรงนี้เลยหนาวเลย
เหมือนมาประกวดด้วยอะค่ะ การเตรียมตัวก็แต่งตัวตั้งแต่เช้าคิดว่าจะใส่ชุดอะไรตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว คือวางแผนเหมือนมาประกวดเองค่ะ
ปกติผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองครับเพราะว่าผมว่าวันนี้ผมก็ หล่อนิดนึง <laughs> คือต้องจัดเต็มหน่อยนะครับ เพราะว่าได้มาเวทีที่แบบจุดต้นกำเนิดของเราครับผม
ก็ลุคสบายๆ เท่ๆ ลุยๆ พร้อมที่จะเชียร์ทุกคนเต็มที่ค่ะ
ว้าวๆนิดนึง วันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน เพราะว่าเห็นน้องๆเขาแต่งตัวเต็มยศกันแล้ว เราจะแพ้ไม่ได้ เราก็ต้องหล่อสู้ป่ะ
ตื่นเต้นหนูจะบอกว่า production อะเวอร์วังอลังการแบบระดับอินเตอร์มากๆ เห็นแล้วแบบว้าวมาก
ก็คือมาเวทีที่มันจัดจ้านเรื่องแฟชั่น เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเป็นแฟชั่น ผมไอ้นี่อยู่แป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ผมซื้อว่าเป็นชุดสูทเป็นเน้นเสื้อผ้าน้อยชิ้นหน่อยเป็นเสื้อกล้ามลูกเล่นก็มีสร้อยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
เขาต้องเห็น detail
เห็น detail
เขาต้องเห็น detail
เป็นเสื้อกล้ามอย่างงี้
ตายแล้วภูมิมีตัวเดียวนะ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะ
เฮ้ยอยากเห็นไหมคะอยากเห็นไหมคะ เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเอาใหญ่เลย
ก็มาให้กำลังใจน้องๆพ็อกซี่ด้วยค่ะอุ้ย
มัดใจใครได้บ้างหรือเปล่าอะคะ คืออันนี้เป็นลุคผมยาวครั้งแรกในชีวิตหนูที่ยาวขนาดนี้ คือวันนี้ ตั้งใจว่าจะเรียบหรูดูแพง แต่เรียบไปเรียบมามันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่อะค่ะ ก็มีนิดนึงตามสไตล์ความแบบว่า สาว แอบแซบอย่างเรา
คงคอนเซปต์ค่ะ สีดำเป็นแมวดำก็เปลี่ยนสีผมใหม่ค่ะ <laughs> เป็นสีแดงค่ะ ใช่
จริงๆ คือแบบตั้งใจจะเรียบร้อยนะคะ ดูจากแขนยาว แต่ว่าอันนี้เผลอสะดุดกระโปรง
นอกจากนี้ทีมนักแสดงยังร่วมยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล 2024 และส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนที่ไม่ได้รับตำแหน่งด้วยค่ะ
จะบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยไม่ต้องเสียใจอยากจะให้รู้ว่าแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็แค่ได้มาประกวดเนี่ยมันก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ส่วนใครที่ได้รับตำแหน่งนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ
ได้ยินมาว่าเก็บตัวเดือนหนึ่งแล้ว ทุกคนทำเต็มที่มากๆแล้วแล้ววินนี่เชื่อว่าบางคนอ่ะมีความสามารถแล้วก็มีพรสวรรค์จริง ๆ แล้วก็ช่องเจ็ดไม่ทิ้งคนที่ทั้งตั้งใจแล้วก็ มีความพยายามแน่ ๆ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าการได้มาร่วมประกวดในไทยซูเปอร์โมเดลในเวทีนี้คือจะได้หรือว่าไม่ได้คิดว่าทุกคนได้ประสบการณ์ แล้วก็อะไรดีๆจากเวทีนี้แน่นอน คือการได้ที่หนึ่งก็ไม่ได้ว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าการันตีความสำเร็จของตัวเราเสมอไป แต่คิดว่าเวทีนี้มอบโอกาสอะไรดีๆ ให้กับน้องแน่นอนค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้ที่หนึ่งด้วย ก็สมดังใจหมายแล้วก็ ทำสิ่งที่มันเต็มที่จนได้ตำแหน่งนี้กลับคืนมาให้เราค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ